วันนี้จะพาไป test ให้ดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าปากกา S Pen ที่มันอยู่บนโน้ตเนี่ย เรามาใช้งานบน S21 Ultra แล้ว ฟังก์ชันที่คุณใช้งานปกติจะยังสามารถใช้ได้หรือเปล่า หรือมีฟังก์ชันไหนที่ใช้ไม่ได้ ไปดูกันเลย 1. วางข้อมือบนจอพร้อมกับเขียนสามารถทำได้ 2. วางปากกาเพื่อแปลภาษาก็ยังอยู่ 3. แปลงตัวเขียนเป็นตัวพิมพ์ ก็ทำได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 4. เขียนที่คีย์บอร์ดแทนการพิมพ์ก็ทำได้ 5. Air Command ยังมาให้อยู่ครบ 6. ใช้งาน Smart Select หรือ Screen Light ได้ตามปกติ 7. กดเพื่อเขียนบนปฏิทิน วงตรงไหนก็ได้ 8. กดปุ่มที่ S Pen แทนการเป็นยางลบได้ 9. ฟังก์ชันของ Samsung Note ยังอยู่ครบ หรือจะ Import ไฟล์มาเป็น PDF และ Export ไฟล์ไปเป็นไฟล์ต่างๆ ก็ทำได้
ใช้งานได้คล้ายขนาดนี้สงสัยแล้วใช่ไหมว่ามีอะไรที่มันทำไม่ได้บ้างค่ะ เอาอย่างแรกเลยนะก็คือเรื่องของ Screen Off Memo ถ้าเป็นในโน้ตเนี่ยคุณสามารถจะดึงออกมาปากกาออกมาเนาะแล้วก็จุดๆๆๆได้เลยนะคะ โดยที่แบบไม่ต้องเข้าไปที่แอป Samsung Note อะไรแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่ S Series ทำไม่ได้นะคะ อย่างที่ 2 เลยคือ Air Action ไอ้พวกการทำเป็นพวกไม้กายสิทธิ์ต่างๆนะคะ control เรื่องของกล้องปากกา S Pen บน S Series ไม่สามารถทำได้นะคะ ข้อที่ 3 ที่ทำไม่ได้ก็คือเรื่องของการใช้งานปากกาเป็นรีโมทซึ่งเป็นอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนบอกว่าใช้งานมากที่สุดเลยรีโมทมันคืออะไรนะคะ ก็คือการกดปุ่มเนาะที่ S Pen ในการแทนการเป็นชัตเตอร์นะคะ ก็คือกดถ่ายรูปหรือว่า control เรื่องของพวกเพลงอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ ไม่สามารถจะทำได้นะ ข้อที่ 4 ค่ะก็คืออุ้มเนี่ยลองเอามาเขียนบนทั้ง Note ทั้ง S21 Ultra แล้วนะคะ มันจะมีความแตกต่างนิดนึงที่เรื่องของลายเส้น ถ้าใครใช้ปากกา S Pen บ่อยๆนะ จะรู้สึกเลยว่าเวลาเราลากเนาะมันก็จะไปตามมือของเราได้เป็นอย่างดี แต่บน S Series นะคะ บน S21 Series เนี่ยอุ้มยังรู้สึกว่าแบบตัวปากกานะมันยังไม่สามารถใช้งานได้สมบูรณ์เหมือนบนโน้ตก็อย่างว่าแหละ S Pen มันก็เกิดมาคู่กับโน้ตนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่า Note 21 จะมาหรือเปล่า จะมาแบบไหนจะมายังไงนะคะวันนี้ฝากประมาณนี้ละกันกับปากกา S Pen บน S21 Ultra